ค่ะสำหรับวันอ้วนโลกนะคะหรือว่า World Obesity Day เนี่ยจริงๆเขาถูกจัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญของความอ้วนหรือว่าโรคอ้วนนะคะปัจจุบันนี้ในโลกเราเนี่ยจะมีคนอ้วนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็อยู่สักประมาณ800ล้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีปัญหานะคะทุกๆคนก็รู้ว่าเวลาที่อ้วนเนี่ยมันก็นำมาสู่โรคต่างๆมากมายดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการจัดตั้งวันอ้วนโลกขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญของความอ้วนแล้วก็โรคอ้วนค่ะ แค่ไหนถึงจะอ้วนทีนี้เวลาที่เราจะตัดสินใจเนี่ยเราก็บอกว่างั้นเราไปดูที่ปริมาณไขมันแต่มันวัดยากเราก็ดูที่น้ำหนักเนี่ยแหละค่ะเพราะเวลาที่เราโตแล้วอันนี้เราไม่ได้พูดถึงเด็กเนาะตอนที่เราโตแล้วเนี่ย น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนของไขมันที่เป็นส่วนเกินนะคะเกณฑ์ที่เราจะใช้วัดเนี่ยเราก็จะดูอย่างนี้ค่ะอันที่หนึ่งเราก็จะดูเขาเรียกว่าดัชนีมวลกายเนาะ ดัชนีมวลกายในที่นี้ก็เอาส่วนสูงที่เป็นเมตรนะคะเอาน้ำหนักก่อนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมตั้งแล้วก็หารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรนะคะ2ครั้งอันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นดัชนีมวลกายโดยทั่วไปถ้าเป็นคนไทยนะคะเกิน23เราเรียกว่าอวบละเกิน25เราเรียกว่าอ้วนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะคะเอาน้ำหนักตัวเองเป็นกิโลหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตร2ครั้งถ้ามากกว่า25บอกว่าเรามีปัญหาเรื่องอ้วนค่ะ ปัญหาสุขภาพหลักๆเราจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มก่อนละกันนะคะกลุ่มแรกก็คือเราแบกไขมันเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหากับเรื่องของกระดูกและข้อต่อของเรายกตัวอย่างเช่นปวดหลังปวดขาปวดเอวปวดเข่าหรือว่านอนกรนที่บอกว่าหยุดหายใจขณะหลับอันนี้คือเหมือนเรากำลังแบกไขมันอยู่นึกภาพเป็นมาสคอตตอนนี้เราเป็นคนอยู่ข้างในแล้วเราแบกไขมันแบบนั้นนะคะแบบที่2ก็คือว่าไขมันที่มันเยอะขึ้นโดยเฉพาะไขมันในช่องท้องอะค่ะมันจะสร้างสารเคมีขึ้นมาแล้วสารเคมีอันนี้แหละค่ะมันทำให้เรามีปัญหากับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะคะไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองนะคะรวมถึงโรคมะเร็งบางชนิดด้วยอันนี้ค่ะก็จะเป็นผลเนื่องมาจากปริมาณไขมันที่มากเกินไปในผู้หญิงนะคะหลายๆท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของประจำเดือนที่มาไม่ปกติ ผู้ชายอาจจะมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศอันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากอ้วนได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มที่จะเป็นเรื่องของอารมณ์ ถ้าเราอ้วนมากๆเราก็จะมีปัญหาเหมือนกันเนาะ ความมั่นใจในตัวเองก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องของซึมเศร้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของปัญหาสุขภาพอารมณ์เนี่ยก็จะมีผลที่เกี่ยวข้องกับความอ้วนเช่นกันค่ะ ผ่าตัดจะมีอยู่2อย่างนะคะ อันแรกเราเรียกว่าตัดกระเพาะเนาะ ตัดกระเพาะในที่นี้คือทำให้กระเพาะมันเล็กลง พอกระเพาะมันเล็กลงปุ๊บเราก็จะไม่มีที่เก็บ เรากินอาหารเสร็จแล้วเราก็จะอิ่มแน่น เพราะฉะนั้นก็จะผอมลงนะคะ แบบที่2ก็คือผ่าตัดคือตัดกระเพาะแล้วก็ตัดต่อลำไส้ด้วย อันนี้จะช่วยทำให้การดูดซึมสารอาหารลดลง อันนี้น้ำหนักก็จะลดลงไปมากขึ้นอีก ที่สำคัญเลยที่เจอยากๆที่สุดก็คือส่วนใหญ่คนไข้มักจะอยากลดน้ำหนัก มากๆเวลาที่อยากลดแบบเช่นฉันจะลด10โล ถามว่า10โลทำได้ไหมแบบทำได้ แต่ว่าสามารถทำได้อย่างคนที่ลด10โลหรือเปล่า ต้องออกกำลังกาย ต้องคุมอาหาร ต้องมีวินัยในตัวเองเยอะๆ ส่วนใหญ่ทำไม่ได้ไงคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องตั้งเป้าหมายในจุดที่เราทำได้อะค่ะ เช่นอาจจะครึ่งกิโลต่ออาทิตย์ไหม หรือว่า1กิโลต่ออาทิตย์แล้วเราค่อยๆติดตามกันไป พร้อมทั้งประเมินว่าพฤติกรรมที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะคะ